เรื่องของความเสียสละความมีน้ำใจ เป็นสิ่งที่ มีอยู่แล้วในตัวเด็ก สิ่งที่พ่อแม่แล้วก็ผู้ปกครองควรจะทำก็คือว่าส่งเสริมคุณธรรมส่วนนี้ เราไม่จำเป็นต้องบ่มเพาะเพราะว่าของเขามีอยู่แล้วของดีเขามีอยู่แล้วในใจเด็ก คนเราไปเข้าใจว่าคุณธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ต้องบ่มเพาะ แต่ที่จริงธรรมชาตินี้ได้บ่มเพาะคุณธรรมนั้นลงไปในจิตใจเด็กแล้ว เขาเคยมีการทดลองเด็กที่แรกเกิดเนี่ย เขาได้ยินเสียงเด็กคนอื่นร้องเนี่ย เขาจะรู้สึกเป็นทุกข์ขึ้นมาเลย เขาจะแสดงอาการกระสับกระส่าย แต่ถ้าเกิดว่าไปเปิดเอาเทปเสียงร้องของเขาเองให้ตัวเขาเองฟังเนี่ยเขาจะไม่ร้องนะเขาจะไม่กระสับกระส่าย เด็กเขาแยกแยะได้ว่าไหนเสียงร้องของคนอื่นอันไหนเสียงร้องของเขา ถ้าเขาได้ยินเสียงร้องของคนอื่นเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับมีความทุกข์แล้วถ้าเป็นเด็กที่โตกว่านั้นก็จะไม่อยู่เฉยก็จะพยายามที่จะเข้าไปหาเด็กที่กำลังร้องอยู่ ไปดูว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง นิสัยที่เห็นอกเห็นใจ เพื่อนแล้วก็อยากจะเข้าไปช่วย มันมีอยู่แล้วในใจของเด็ก นะตั้งแต่แรกเกิดเลย แต่ว่าถ้าเกิดโตมาหน่อยสัก14 เดือนขึ้นไปนี่ก็จะเริ่มขยับนะเริ่มที่จะต้อง รู้ว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเด็กเหล่านั้น เด็กที่อายุตั้งแต่18 เดือนขึ้นไปเนี่ยนะเวลาเราให้ของเขา2 ชิ้นเช่นขนมปังหรือว่า ของหวานเช่นผลไม้ แล้วถ้าเราเนี่ยบอกว่าขอ แบ่งให้สักชิ้นหนึ่งได้ไหมเด็กส่วนใหญ่ก็จะแบ่งให้ และสิ่งที่เด็กแบ่งให้ก็น่าสนใจ ถ้าเป็นเด็กต่ำกว่า18 เดือนก็จะแบ่งให้ ของที่เขาชอบ เพราะเขาเข้าใจว่าคนที่ขอเนี่ยก็จะชอบนั่นด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเขารู้แต่ว่าถ้าเป็นเด็กที่18 เดือนขึ้นไปเนี่ยถ้าเขารู้ว่าคนขอเนี่ย ไม่ได้ชอบแอปเปิลไม่ได้ชอบผลไม้แต่ชอบขนมหวานเด็กก็จะยื่นขนมหวานให้ เพราะรู้ว่าคนขอนี่ชอบขนมหวาน ถึงแม้ว่าตัวเองจะชอบผลไม้หรือแอปเปิลก็ตาม อันนี้มันก็แสดงถึงน้ำใจนะความมีน้ำใจของเด็กที่มีอยู่แล้วความเห็นอกเห็นใจ จะว่าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็พบว่ามันไม่ใช่มีเฉพาะกับเด็กนะ กับสัตว์เนี่ยมันก็มี ซึ่งบางทีเราก็แปลกใจว่าเขามีได้ยังไง บางทีเขามี ชนิดที่เรายอมเสียสละ เมื่อหลายปีก่อนก็มีการทดสอบเอาลิงกังเนี่ยลิงที่มันมีหาง6ตัวมาใส่ไว้ในกรง แล้วก็สอนให้มันเนี่ยหาอาหารด้วยการดึงโซ่ ถ้ามันอยากได้กินอาหารก็ต้องดึงโซ่ ลิงมันก็จะพบว่า ถ้ามันดึงโซ่เมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีลิงตัวที่7ถูกไฟช็อตนะ6ตัวเนี่ยถ้าดึงโซ่เส้นไหนก็ตามเนี่ย เพื่อจะเอาอาหารมากินเนี่ยไอ้ตัวที่7เนี่ยมันจะโดนไฟช็อตแล้วมันก็จะร้อง6ตัวนี้ทำยังไงก็เพราะว่าไอ้4ตัวแรกเนี่ยมันก็จะไปดึงโซ่เส้นอื่น ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีอาหารน้อยกว่าแต่มันก็เลือกที่จะดึงโซ่เส้นนั้นเพราะว่าเป็นเส้นที่ไม่ทำให้ไอ้ตัวที่7มันร้อง คือไม่โดนไฟช็อต เขายอมที่จะกินน้อยเพื่อจะไม่ให้เพื่อนต้องเจ็บ ตัวที่5นี่ยิ่งกว่านั้นอีกนะไม่ดึงโซ่สักเส้นเลยเขานับเวลาดูว่ามันไม่ดึงถึง5วันเชียว ก็คือยอมอดอาหารถึง5วันเพราะกลัวเพื่อนนะร้อง แต่ตัวที่6นี่ยิ่งกว่านั้นอีกนะ ไม่ดึงถึง12วัน เพราะกลัวว่าเพื่อนจะเจ็บ อันนี้แสดงถึงน้ำใจนะที่มีแม้กระทั่งในสัตว์ นะซึ่งอย่างน้อยเราก็พบว่าเป็นสัตว์ชั้นสูง สัตว์เหล่านี้นี่เขาจะรู้จักมีน้ำใจ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราระลึกว่า คุณธรรมเนี่ยหรือน้ำใจนี่ก็มีอยู่แล้วในตัวเด็กตั้งแต่แรกเกิด พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความเห็นแก่ตัวเขาก็มี แต่สองสิ่งนี้มันอยู่เคียงคู่กัน ขึ้นอยู่ว่า สิ่งแวดล้อมเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย จะส่งเสริมคุณสมบัติส่วนไหน ถ้าไปส่งเสริมความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวนั้นก็จะมาเป็นใหญ่จนกระทั่งไม่รู้จักคิดถึงคนอื่น หรือว่าถ้าส่งเสริมความมีน้ำใจ หรือบางทีไม่ต้องทำอะไรหรอกไม่ต้องส่งเสริมความมีน้ำใจหรอก อย่างน้อยก็ไม่ต้องกดเอาไว้ แค่ไม่ต้องส่งเสริมความเห็นแก่ตัวเท่านั้นแหละความมีน้ำใจก็แสดงออก คือไม่ต้องถึงกับส่งเสริมให้เขามีความเสียสละ แค่ ไม่ไปส่งเสริมความเห็นแก่ตัวของเขา เท่านั้นแหละไอ้ความเสียสละความมีน้ำใจมันก็จะเจริญงอกงามขึ้นมาเอง อันนี้พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าบางทีก็มีแม่บางคนที่เขาก็ไม่ได้ สอนเด็กให้เสียสละมากนัก เขาก็พบว่าลูกของเขานี่ก็มีความเสียสละ อย่างมีเด็กคนหนึ่งชื่อน้องแม็กนะ7 ขวบวันหนึ่งน้องแม็กก็มาหาแม่ตอนเย็นแล้วขอเงินแม่ ขอทำอะไรขอเงิน10 บาท แม่ก็บอกแม่ให้เงินไปแล้วตั้งแต่เช้านะแม่ให้ลูกมาละ10 บาท ลูกมีอะไรถึงขออีก แม็กก็บอกว่าจะเอาเงินไปให้เก๋งเก๋งนี่เป็นเพื่อนเป็นลูกภารโรง แม่ก็สงสัยว่าเอาไปให้เก๋งทำอะไร แม่ก็ตอบว่าเก๋งทำเงินหายครับ แม่ก็ถามว่าแล้วเงินหายเนี่ยใครทำหายแม็กทำหายด้วยหรือเปล่าหมายถึงว่าแม็กเป็นสาเหตุทำให้ทำหายหรือเปล่า แม็กก็บอกว่าไม่ได้ทำ เก๋งก็ทำเงินหายเอง แม่ก็เลยบอกว่าเอางั้นก็ต้องให้เก๋งเขารับผิดชอบสิ แม็กจะเอาเงินไปให้เขาทำไม แม่ก็ยืนกรานจะขอให้ได้แม่ก็ไม่เห็นเหตุผลสุดท้ายแม็กก็บอกว่าผมขอครั้งสุดท้ายนะครับแม่ แม่ให้เงินผม10 บาทวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องให้ค่าขนมผมก็แล้วกัน ผมจะไม่ให้เก๋งเพราะว่า สงสารเขานะพ่อเขาดุ พ่อคือภารโรงชอบตีลูกกลัว ไม่อยากให้เก๋งถูกพ่อตีเจ็บ ก็เลยอยากไปช่วย อันนี้คือน้ำใจของเด็ก7 ขวบที่เขา ยอมที่จะอดค่าขนมในวันรุ่งขึ้นนะเพื่อที่จะช่วยเพื่อน ซึ่ง วิธีการนี้ก็ไม่ใช่เป็นวิธีการที่แม่สนับสนุน เขาก็ยังยืนยันแล้วก็ชี้แจงให้แม่เห็นจนกระทั่งแม่ก็ยอมก็เลยยอมให้เงินแม็กไป10 บาทเอาไปช่วยเก๋ง แต่เขาไม่ได้เล่าต่อคนที่เล่านี่ก็คือแม่นะไม่ได้เล่าต่อว่า แล้ววันรุ่งขึ้นนี้เขาจะ งดให้เงินแม็กหรือเปล่าหรือว่าให้ต่อ แต่นี่เป็นตัวอย่างนะว่าความเสียสละความมีน้ำใจของเด็กเนี่ยบางทีพ่อแม่ไม่ต้องสอนเลยก็ได้ ขออย่างเดียวคืออย่าไปส่งเสริม ความเห็นแก่ตัวให้แก่ตัวเด็ก เดี๋ยวนี้พ่อแม่จำนวนมากก็บอกว่าไม่มีเวลาสอนลูก ไม่มีเวลาสอนลูกไม่มีเวลาที่จะอบรมลูกให้เป็นคนดี อันนั้นยังไม่เท่าไหร่นะที่ผ่านมาเนี่ย นอกจากจะไม่มีเวลาอบรมลูกให้เป็นคนดีแล้วบางทียังส่งเสริมค่านิยมผิดๆให้แก่เด็กให้แก่ลูก ทำให้ลูกเป็นคนเห็นแก่ตัวคิดถึงแต่ตัวเอง อย่างเช่นในกรณีของแม่ของแม็กเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปก็จะบอกว่า เอาไปให้เขาทำไมนะให้เขาแล้วเราเดือดร้อนแล้วให้เขาทำไมไปช่วยเขาทำไม กรรมใครก็กรรมมันนะสอนกันอย่างนี้ก็มีเยอะ ถ้าสอนแบบนี้มากๆเนี่ยต่อไปแม็กก็จะกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ทั้งที่เขามีนิสัยใฝ่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความเสียสละความมีน้ำใจเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทวนกระแสกิเลส เพราะว่าจริงๆเขาก็มี คุณธรรมส่วนนี้อยู่แล้วเคียงคู่กับความเห็นแก่ตัว อยู่ที่ว่า เราจะส่งเสริมส่วนไหนหรือว่าเราจะละเลยส่วนไหนแล้วก็ไป บ่มเพาะ สนับสนุนส่วนไหน นี่เรื่องความเสียสละความมีน้ำใจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ควรจะประคองรักษาเอาไว้ แล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ยอย่าไปมองว่าคนมีน้ำใจเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่หัวอ่อนหรือว่าถูกเอาเปรียบ ความมีน้ำใจความเสียสละ มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะทั้งแก่ผู้อื่นและแก่ตัวเอง คนที่รู้จักเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่นก็จะเป็นคนที่มีความสุขง่ายทุกข์ยาก คนเรานี่ถ้าเกิดว่าได้รู้จักเสียสละเอื้อเฟื้อเนี่ยเราจะพบว่าไอ้การเสียสละนั่นแหละ มันทำให้ เกิดความสุข แก่ตัวเองเป็นความสุขทางจิตใจ เมื่อสัก 2-3 ปีก่อนเนี่ยเคยจัดโครงการ จิตอาสา พาไปนวดเด็ก ทุกวันนี้ยังทำอยู่ตอนนี้ทำรุ่นที่6แล้วโครงการมูลนิธิสุขภาพไทยเขาจัดร่วมกับเครือข่ายพุทธิกา ก็มีคุณแม่คนหนึ่งก็เล่าให้ฟังว่า เขาเนี่ยก็เป็นคนที่ปวดไมเกรนเป็นประจำต้องกินยาทุกวันมันปวดมาก แต่ว่าเขาก็มีน้ำใจไปนวดเด็ก เด็กกำพร้าที่บ้านปากเกร็ด เด็กเหล่านี้เนี่ย ไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วก็ต้องได้รับการเลี้ยงดูโดยพี่เลี้ยง ซึ่งบางครั้งก็ไม่มีเวลาดูแลไม่มีเวลาอุ้ม เด็กก็เอาแต่นอน พอไม่ได้ฝึกเดิน สุขภาพก็ไม่ค่อยดีก็ต้องมีการนวดแล้วก็มีการอุ้มด้วยแล้วก็พาเดิน อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง มีคุณแม่คนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าพอเขาไปนวดเด็กสัก 2-3 ครั้งเท่านั้นแหละปรากฏว่าเขาลืมกินยาเลย เพราะหายปวด ความปวดนี่หายไปเลย ลืมไปเลย เพราะว่าพอไปทำแล้วเนี่ยเกิดความชุ่มชื่นเบิกบานใจ ก็คงจะมีสารอะไรสักอย่างเนี่ยหลั่งนะจะเป็นสารโดพามีนก็ได้หลั่งช่วยทำให้ความปวดจากโรคไมเกรนมันหายไป เขาก็มาไล่ฟังด้วยความประหลาดใจว่าจริงนะว่าการให้ความสุขแก่ผู้อื่นเนี่ยย่อมทำให้ผู้นั้นได้รับความสุขกลับคืนมา หลายคนก็บอกว่าพอไปทำแล้วเนี่ยทีแรกไปคิดว่าเขาเป็นฝ่ายให้เด็ก แต่ปรากฏว่าเด็กนี่เป็นฝ่ายให้เขามากกว่า ทำให้รู้สึกมีคุณค่าขึ้นมา และปี2ปีหลังนี้ก็มีเด็ก มัธยมนะ14 15แล้วก็ไปนวดเด็กด้วยเหมือนกัน เด็กก็ติดใจนะไปแล้วก็มีความสุข เพราะว่าเด็กตัวเล็กๆเหล่านี้ทำให้ชีวิตเขารู้สึกว่าชีวิตเขามีความหมายมันก็เติมเต็มความหมายให้แก่ชีวิตของเขา แต่ก่อนก็ไปคิดว่าคุณค่าของตัวเองอยู่ที่ รูปร่างหน้าตาอยู่ที่การมีทรัพย์สินเงินทองอยู่ที่คำชมสรรเสริญอยู่ที่การมีแฟน ในสายตาของเด็กวัยรุ่นนะแต่พอเขาไปนวดเด็ก มีความสุขนะติดใจ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความสุขที่เกิดจากการมีน้ำใจ แล้วคนเรานี่ถ้าคิดถึงคนอื่นมากๆเนี่ยนะให้ความเห็นแก่ตัวก็น้อยลงจิตใจก็มีที่ว่างที่จะซึมซับรับเอาความสุข แต่คนเราถ้ามีความเห็นแก่ตัวคิดถึงแต่ตัวเองมากเนี่ย ในใจนั้นมันก็เต็มไปด้วยอัตตา อัตตามันเบียดบังเนื้อที่จนกระทั่งความสุขจะซึมซับเข้าไปแทรกเข้าไปก็ยาก เวลาเรานึกถึงคนอื่นเนี่ยถึงแม้ว่าคนอื่นเขาได้มากกว่าเราเราก็อนุโมทนา แต่ถ้าเกิดว่านึกถึงคนอื่นเนี่ยถ้าเป็นคนที่มีจิตใจนึกถึงคนอื่นเนี่ย มันจะไม่เสียใจนะ มุทิตาจิตมันมา เกิดขึ้นจากการที่เรานึกถึงคนอื่น เราก็อยากให้เขาได้ดี และบางทีมันทำให้เราเนี่ยมีความอดทนมากสามารถที่จะทนรับความทุกข์ของตัวเองได้ เพราะเวลาตัวเองทุกข์ก็ไปนึกถึงคนอื่นว่ามันยังมีคนที่เขาทุกข์กว่าเรานะ คนเราถ้าไม่คิดตรงนี้เนี่ยเวลาเจอเรื่องอะไรที่ไม่ถูกใจนี่ก็จะเอาแต่ทุกข์อย่างเดียว จะก่นด่าว่าทำไมถึงต้องเป็นฉัน เกิดเรื่องอะไรขึ้นมาก็เอาแต่ทุกข์ แต่ถ้าเรานึกถึงคนอื่นนี่เราก็จะรู้ว่าโอ้มีคนที่ทุกข์มากกว่าเราอีกนะ มันทำให้ความทุกข์ของเราเป็นเล็กๆน้อย เมื่อปีที่แล้วนี่หมอที่โรงพยาบาลนครปฐมเล่าให้ฟัง เรื่องของน้องโยซึ่งเพิ่นก็อายุ7 ขวบพอใกล้ๆกับวัยเดียวกับน้องแม็ก แต่ว่าแกทำในสิ่งซึ่งน่าทึ่งมาก วันหนึ่งป้าก็ชวนน้องโยขึ้นมอเตอร์ไซค์ เข้าไปในเมืองนครปฐม ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ รถก็คงถูกชน ป้านี่ก็แขนหัก แต่น้องโยนี่หนักกว่านั้นคือขาเละเลยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล คนที่เป็นบุรุษพยาบาลเนี่ยเขาเล่าว่า ตอนที่ขนน้องโยขึ้นมาเนี่ยกับป้าเนี่ย ป้านี่ร้องโอดโอยเลย แต่น้องโยไม่ร้องเลย จนมาถึงห้องผ่าตัด น้องโยก็ไม่ร้อง หมอผ่าตัดเสร็จก็เลยถามว่าทำไมน้องโยไม่ร้อง น้องโยตอบสั้นๆว่าผมกลัวป้าเสียใจครับ ทำไมกลัวป้าเสียใจนะ เพราะว่าป้านี่ก็เป็นคนชวนน้องโยมารับเคราะห์กรรม ป้านี่ก็คงทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ แต่ว่าน้องโยนี่ เป็นคนที่นึกถึงป้าไม่ให้ป้าทุกข์มากกว่านี้ ก็เลยไม่ร้องเพราะถ้าร้องนี่ป้าคงจะเหมือนกับหัวใจจะสลาย น้องโยนี่คิดถึงคนอื่นคิดถึงป้า ก็ทำให้สามารถที่จะสะกดกั้นความทุกข์เอาไว้ได้ ความเจ็บความปวดของตัวเองกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลย คนทุกวันนี้ทุกข์มากเพราะว่านึกถึงแต่ตัวเอง เจออะไร ไม่ถูกใจผิดหวัง แม้แต่เล็กน้อยก็จะเป็นบ้าให้ได้นะคิดถึงแต่ตัวเอง บางทีก็ฆ่าตัวตายในเรื่องที่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเรื่องเลยแต่คนเราเนี่ย เมื่อถูกสอนให้คิดถึงแต่ตัวเองเนี่ยปวดหัวปวดฟันมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา แต่ถ้าเรานึกถึงคนอื่นนี่มันความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเลย เด็กคนหนึ่งก็ร้องไห้โอ้ยไม่มีรองเท้าใส่ แม่ไม่มีเงินซื้อรองเท้าให้ รองเท้าแตะนะเด็กก็ร้องไห้ แต่พอไปเจอเด็กขอทานคนหนึ่ง เงียบเลย เพราะว่าเด็กคนนั้นไม่มีขา ไม่มีรองเท้ากับไม่มีขานี่มันผิดกันไกลนะ คนเราพอเห็นความทุกข์ของคนอื่นมันก็เราจะย้อนกลับมาดูตัวบางทีก็ทำให้รู้สึกเลยว่าความทุกข์ของตัวเองมันเล็กน้อย งั้นคนเราถ้ามันนึกถึงคนอื่นให้มากเนี่ยมันเป็นธรรมะที่ช่วย ประคองใจให้สามารถที่จะมีภูมิต้านทานต่อความทุกข์ได้ อย่างที่บอกไว้แล้วว่าสมัยนี้ไม่ค่อยมีภูมิต้านทานต่อความทุกข์เท่าไหร่เพราะคิดถึงแต่ตัวเองมาก จะทำอะไรก็ถามว่าทำแล้วฉันจะได้อะไร ไม่ได้นึกถึงว่าสังคมหรือส่วนรวมจะได้อะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นแนวทางอย่างหนึ่งที่พ่อแม่ก็สามารถที่จะสอนลูกหรือแนะนำลูกให้ไปในทางนี้ได้ เราควรจะทำกับตัวเองด้วยเพราะว่าถ้าทำแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่สุขง่ายทุกข์ยาก ถ้าต่อไปเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่มีน้ำใจเนี่ยก็ควรขยายน้ำใจเราไปให้กว้าง ทำกับคนอื่นด้วย เช่นเรื่องการให้ทานเนี่ยเรื่องการเสียสละเนี่ย ชาวพุทธเราเนี่ยมักจะให้ค่ากับการให้ทานกับพระหรือว่ากับวัดหรือกับสิ่งที่มีความหมายทางศาสนา แต่ที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่จะฝึกอย่างดีมากคือการที่เราเอื้อเฟื้อให้แก่คนธรรมดาหรือเอื้อเฟื้อกับสัตว์ คือการที่จะวัดคุณธรรมของคนเนี่ยเราไม่ได้วัดว่าเราทำอะไรกับคนที่สูงกว่าเราแต่ต้องดูว่าเราทำอะไรกับคนที่ต่ำกว่าเรา คนที่สูงกว่าเราเช่นพระเจ้าหรือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย บางทีเราก็ไม่แน่ใจนะว่าที่เราถวายเงินให้เนี่ย หรือเราอุทิศแรงให้เนี่ยเพราะเราต้องการ ผลประโยชน์หรือเปล่าเพราะว่า พระก็ดีพระพุทธองค์ก็ดีเนี่ยจะว่าไปก็เหมือนกับสิ่งที่สามารถให้คุณให้โทษแก่เราได้ ถวายอาหารให้กับพระเพราะว่าเราอยากจะได้บุญ เราถวายวัดให้แก่พุทธศาสนาเพราะเราจะได้สิ่งที่เป็นความสุขความเจริญ มันเป็นการให้ที่หวังผลประโยชน์ เวลาเราให้แก่บุคคลที่สูงกว่าเราเนี่ยจะเป็นพระก็ดีจะเป็นพระพุทธองค์ก็ดีเนี่ย มันอาจจะมีความเห็นแก่ตัวลึกๆแฝงอยู่ว่าต้องการผลประโยชน์อย่างน้อยก็ต้องการบุญ จะถวายอะไรให้พระก็ต้องการบุญ อันนั้นก็ดีอยู่นะแต่ว่าสิ่งที่จะแสดงถึงความเมตตากรุณาอย่างแท้จริงก็คือการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน เวลาเราให้คนที่ต่ำกว่าเราเนี่ย โดยที่เราไม่หวังผลตอบแทนเลยเนี่ยอันนั้นแสดงว่าเป็นเมตตากรุณาที่แท้จริงหรือว่าเป็นการฝึกฝนให้เกิดเมตตากรุณา ซึ่งก็เป็นการลดละขัดเกลากิเลสตัณหาได้ ชาวพุทธจำนวนไม่น้อยเนี่ยบางทีให้ความสำคัญกับเรื่องของการอุปถัมภ์บำรุงพระ แต่ว่าลืมนึกถึงคนที่ต่ำกว่าเราหรือคนที่ยากจนกว่าเราหรือแม้กระทั่งคนธรรมดา เคยมีแม่ชีหนึ่งเล่าให้ฟังไปทำบุญกับพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงมากที่จังหวัดอุดร เอ่ยชื่อทุกคนก็รู้จัก คนนี่ไปกันเยอะมากเลย รถเต็มวัดเลยไปถวายอาหารอาหารก็ล้นเหลือเสร็จแล้วพอถวายเสร็จ ทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้าน แม่ชีนั้นก็ไม่มีรถมานะก็เดินออกจากประตูวัดตรงไปที่ถนนซึ่งห่างประมาณ2 กิโล ถนนเป็นถนนใหญ่นะ คนแก่เดินกระโผกกระเพกแม่ชีนะแดดก็ร้อน บอกว่ารถเป็นสิบสิบคันแล่นผ่านโดยไม่สนใจจะรับคนแก่เลย ทุกคนอยากจะมาเอาบุญกับพระอรหันต์ นะแต่ว่าไม่มีน้ำใจกับคนข้างๆนะซึ่งเป็นคนแก่เดินกระโผกกระเพก อันนี้มันแสดงถึงความบกพร่องอะไรบางอย่างของน้ำใจทำให้เราตั้งคำถามว่าเอ๊ะอย่างนี้จะมีน้ำใจจริงหรือเปล่าจะเป็นบุญจริงหรือเปล่า นะเพราะว่าเรามาทำบุญให้กับพระอรหันต์เพราะเราคิดว่าทำแล้วจะได้บุญ เราอยากได้บุญ แต่อะไรที่ทำแล้วไม่ได้เราก็ไม่ทำอันนี้ก็แสดงว่าเราก็ยังตกอยู่ในภูมิที่ต่ำคือยังมีความเห็นแก่ตัวอยู่ การที่เราช่วยคนที่ต่ำก็จะไม่เป็นพระอรหันต์อาจจะเป็นคนธรรมดาเป็นคนยากคนจน แต่การช่วยโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนั่นก็แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจความมีเมตตาอย่างแท้จริงคือไม่ได้หวังผลประโยชน์ อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะต้องฝึก ฝึกเอื้อเฟื้อฝึกมีน้ำใจกับคนที่ต่ำกว่าเรา ต่ำในที่นี้หมายถึงว่าต่ำในทางเศรษฐกิจหรือว่าต่ำในทางความรู้หรือว่า ต่ำโดยสถานะเช่นอาจจะหมายถึงสัตว์ สัตว์เหล่านี้มันไม่ช่วยอะไรเราอยู่แล้วนะแต่ว่าเราก็ควรทำโดยไม่หวังอะไร หรือว่าช่วยใครก็ช่วยไปเลยโดยที่ไม่มีเยื่อใยว่า เขาจะสำนึกในบุญคุณของเราหรือเปล่าเขาจะตอบแทนบุญคุณของเราหรือไม่ เราต้องฝึกตรงนี้บ้างฝึกเพื่อที่จะลดละความเห็นแก่ตัวฝึกที่จะ ลดละความยึดติดถือมั่น อันนี้มันเป็นการขัดเกลา เสริมสร้างเมตตากรุณาอย่างแท้จริง ซึ่งเราควรทำมากๆและท้ายดีเนี่ย แม้กระทั่งคนที่ทำไม่ดีกับเราเราก็ทำดีกับเขาด้วย บางทีเรามักจะตั้งคำถามว่า ไอ้คนที่มันทำไม่ดีกับเราเนี่ย คนที่มันเอาเปรียบเราเนี่ยมันคู่ควร กับความดีของเราหรือเปล่า เรามักจะตอบว่าคนที่ทำเอาเปรียบเราคนเหล่านี้เนี่ยไม่คู่ควรกับความดีของเรา เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ทำความดีกับเขาหรือว่าอาจจะทำความชั่วกับเขาไปเลย แต่ที่จริงเราควรจะถามว่าแทนที่เราจะไปมองว่าเขาเนี่ยคู่ควรกับความดีของเราหรือเปล่า เราควรจะมองมาที่ตัวเราเองว่า ระหว่างความดีกับความชั่วเนี่ยอะไรที่คู่ควรกับเรา มันต่างกันเลยนะระหว่างการมองคนอื่นว่าเขาเนี่ยไอ้คนเหล่านี้เนี่ยมันคู่ควรกับความดีของเราหรือไม่ ถ้าไม่คู่ควรก็ด่ามันไป หรือว่าเอาเปรียบมันยิ่งดี อันนั้น ไม่น่าจะถูกต้องเราควรต้องถามมองมาที่ตัวเราว่า ความดีกับความชั่วเนี่ยอันไหนที่คู่ควรกับเรา ถ้าเราคิดว่าความดีเป็นสิ่งที่คู่ควรกับเราเราก็ควรทำความดีไม่ว่ากับใครก็ตาม ถ้าว่าเราทำความชั่วกับคนอื่นก็แสดงว่าเราคิดว่าเราให้คุณค่าว่าความชั่วเป็นสิ่งที่เหมาะกับเราเราถึงทำความชั่วกับคนอื่น มันเป็นเรื่องง่ายนะที่จะทำความดีกับคนที่ทำดีกับเรามันเป็นเรื่องง่ายที่จะทำความดี กับคนที่มีบุญคุณกับเรา แต่ว่าสิ่งที่จะแสดงให้เห็นคุณถึงความมีคุณธรรมอย่างแท้จริงก็คือการที่เรา สามารถจะทำความดีกับคนอื่น ที่แม้จะไม่ได้ทำดีกับเรา เพราะเราตระหนักว่าความดีเป็นสิ่งที่คู่ควรกับเรา และเราตระหนักว่าเมื่อเราทำความดีแล้ว มันก็จะช่วยยกจิตของเราให้สูงขึ้น มีแท็กซี่คนหนึ่งเนี่ยอันนี้เกิดขึ้นที่นิวยอร์ก เป็นชาวบังคลาเทศ คือในนิวยอร์กนี่ส่วนใหญ่ถ้าแท็กซี่แล้วนี่ก็เดาไว้ได้เลยว่าเป็นบังคลาเทศ เขาก็จากบ้านจากเมืองมาเพื่อที่จะขับรถเพื่อที่จะส่งเงินออกไปเลี้ยงพ่อแม่ที่บังคลาเทศ และวันหนึ่งเขาก็รับผู้โดยสารคนหนึ่งซึ่งแต่งตัวภูมิฐานมากใส่เสื้อนอกในย่านธุรกิจที่มีชื่อ แล้วก็พอเขาไปส่งถึงที่เนี่ย ปรากฏว่าผู้โดยสารเนี่ยให้ทิปเขาแค่30เซน30เซนนี่มันแค่ถ้าเป็นอเมริกาก็แค่อย่างมากแค่บาทหนึ่ง หรือว่า3สลึง มันน้อยมากนะ เขาก็ไม่ว่าอะไรนะ แต่ว่าพอเขาส่งผู้โดยสารเสร็จเขาแล่นรถ เลี้ยวกลับมาดูที่เบาะหลังเพราะว่ามันมีกระเป๋าเจมส์บอนด์อยู่ ก็เปิดดูนะปรากฏว่ามันเป็นเพชรนะ31เม็ด เขาก็คิดดูนะเพชร31เม็ดนี่ทำให้เขารวยได้ ทั้งปีทั้งชาติเลยสามารถจะช่วยทำให้ครอบครัวนี้หมดหนี้สินได้ แต่ว่าเขาตัดสินใจที่จะเอาเพชรนั้นเนี่ย ไปมอบให้แก่ตำรวจ ก็เลยเป็นข่าวดังเลยว่าแท็กซี่พลเมืองดีนะ มอบเพชร31เม็ดจำนวนเป็นหลายล้านดอลลาร์ คืนให้แก่เจ้าของทั้งที่เจ้าของนั้นเนี่ยให้ทิปเขาแค่30เซน คนธรรมดาเนี่ยนะ ถ้าเจอทิปแค่30เซนอย่างนี้ก็คงต้องหาทางแก้แค้นละ มึงให้กู30เซนกูเอาไปเลย31เม็ดนะหายเข้ากลีบเมฆไปเลย ก็เพราะมึงเห็นแก่ตัวนี่นะกูก็ต้องเอามึงมั่ง แต่เขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะมีคนไปถามรู้สึกชื่ออาซิมมั้ง ถามว่าทำไมก็ถึงคืนเงิน เขาบอกว่า ในชีวิตผมเนี่ยผมก็ตั้งใจที่จะซื่อสัตย์ แล้ววันนี้ก็ไม่ต่างจากวันก่อน หมายความว่าเขามองว่าเขาต้องการเป็นคนซื่อสัตย์นะ ไม่ว่ากับใครก็ตามก็ยังรักษาความซื่อสัตย์เอาไว้ เพราะว่านี่คือปณิธานของเขา คือเขาเห็นว่าเขามีคุณธรรมตรงนี้ แต่คนเราเนี่ยบางทีเวลาเราจะทำดีใครเราก็ต้องดูว่า เขาทำดีกับเราหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ทำดีกับเราเราก็ตอบแทนเขาด้วยความไม่ดีเราจะทำดีกับเขาก็ต่อเมื่อเขาทำดีกับเรา ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาใครก็ทำกันได้ แต่ว่าสิ่งที่จะทดสอบความมีคุณธรรมก็คือว่า ไม่ว่าใครจะทำดีกับเราหรือเปล่า ในเมื่อเราเชื่อมั่นในเรื่องของความดีแล้วก็ทำความดีให้กับคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก และมันก็จะเป็นการลดละเป็นการเอาชนะกิเลสได้ เพราะกิเลสเนี่ยมันมักจะหาเหตุผล นานาชนิดนะเพื่อที่จะเอาเข้าตัว และส่วนหนึ่งเหตุผลที่กิเลสมักจะใช้ก็คือว่า ก็ไอ้พวกนี้มันไม่ดีเนี่ยไอ้พวกนี้มันเอาเปรียบไอ้พวกนี้มันเห็นแก่ตัวไอ้พวกนี้มันแย่ ฉันก็ต้องเล่นงานมันบ้าง เล่นงานในนามของผู้พิทักษ์คุณธรรมอ้างคุณธรรม หรือบางทีก็อ้างความไม่เท่าเทียม อ้างความยุติธรรม บอกว่าฉันทำความดีมานานแล้วนะ ทำความดีมานานแต่ว่าก็ยังยากจนอยู่ มันไม่ยุติธรรมเลยนะที่ฉันยังยากจนอยู่ ถ้าฉันทำความดีมามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นโอกาสแล้ว ที่ฉันจะทำให้มันเกิดความยุติธรรมขึ้นมา สารพัดจะอ้างนะไอ้กิเลสนี่แหละ แต่เราก็ต้องรู้ทันนะ และถ้าเราเอาชนะมันได้เนี่ยต่อไปเราก็จะเอาชนะ ไอ้กิเลสที่มันละเอียดกว่านี้ได้ และถ้าเราเอาชนะกิเลสได้เนี่ยใจเราก็จะเย็นใจเราก็จะสบาย เราจะไม่หวั่นไหวต่อความทุกข์ง่ายๆนะโดยเฉพาะถ้าเรารู้จักนึกถึงคนอื่นเยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะให้เราช่วยกันสอนลูกสอนหลานกันอย่างนี้บ้าง เมืองไทยจะได้น่าอยู่เพราะว่าทุกวันนี้เรา คนไทยคิดถึงแต่ตัวเองกันเยอะ แล้วก็เริ่มจะไม่เชื่อว่า ความดีมันมีคุณค่าอย่างไร ความดีก็เป็นเพียงแค่เครื่องตอบแทน ดีกับฉันฉันก็ดีกับเธอถ้าเธอไม่ดีกับฉันฉันก็ไม่ดีกับเธอ หาได้ตระหนักไหมว่าการทำเช่นนั้นมันก็จะทำให้เราลดต่ำลงไป บางทีเราชอบเอาคนไม่ดีมาเป็นครู เราชอบเอาศัตรูมาเป็นครู ศัตรูมันทำยังไงกับเราเราต้องทำอย่างนั้นกับมัน พูดง่ายคือว่าเราก็ต้องเจริญรอยตามมัน ศัตรูชอบนินทาเราเราก็นินทากลับศัตรูหรือว่าคู่ปรปักษ์ใส่ร้ายเราเราต้องใส่ร้ายกลับ ก็กลายเป็นว่าเรากำลังเอาเขาเป็นครู แทนที่จะเอาพระพุทธเจ้าเป็นครูตอบแทนความชั่วด้วยความดีไม่ใช่แล้ว ทุกวันนี้เราเอาคนไม่ดีมาเป็นครูซะเยอะเอาศัตรูเป็นครูซะเยอะเราเลยตกต่ำลงไปพร้อมกับเขา มันก็เลยทำให้ชีวิตเรายากจะเจริญก้าวหน้าได้